หลายครั้งที่เรามีมิตรภาพใหม่เกิดขึ้นหรือได้ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ซึ่งบางครั้งเพื่อนก็เหมือนว่าจะเป็นใครก็ได้ที่สนุกสนาน เข้ากับเราได้แต่หากมองลึกลงไปมากกว่านั้น มิตรภาพไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปและบางครั้งการเลือกคบเพื่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะการที่เรามีเพื่อนที่ดีที่สุดก็จะนำพาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็ควรจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนอื่น ด้วยเช่นกันดังนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องรวยอย่างยั่งยืน นานมาแล้วมีชายสองคนซึ่งเป็นเพื่อนรักกันคนหนึ่งชื่อชายเป็นคนฉลาดหัวไว อีกคนชื่อชาติเป็นคนดีซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบใครทั้งสองคนเกิดในหมู่บ้านเดียวกัน ทั้งคู่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือพ่อกับแม่ของพวกเขาได้เสียชีวิตไปเมื่อครั้งโรคระบาดหาใหญ่ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขาชายกับชาติก็ถูกเลี้ยงดูจากพวกญาติญาติที่ยังเหลืออยู่ ทั้งคู่เล่นกันมาตั้งแต่สมัยยังเด็กและตอนนี้พวกเขาก็ได้เติบโตเป็นหนุ่มกันแล้ว จึงได้ตกลงกันว่าพวกเราทั้งสองคนจะคอยดูแลกันและกันและเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป ในช่วงนี้หมู่บ้านของชายกับชาติฝนไม่ค่อยตกจึงทำให้ผักผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้ ต่างค่อยๆเหี่ยวเฉาล้มตายกันไปมาก ทำให้ผู้คนเริ่มย้ายถิ่นที่อยู่กันบ้างแล้ว ชายกับชาติกำลังเป็นหนุ่มวัยคะนองจึงปรึกษากันว่าจะออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อไปเสี่ยงดวงเพราะว่าทั้งคู่ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงในหมู่บ้านนี้เลย เมื่อตกลงกันได้ดังนั้นจึงได้เริ่มต้นเดินในการผจญภัยของวัยรุ่นคึกคะนอง โดยออกเดินทางไปแค่สองคนพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านบอกให้เดินทางไปทางทิศเหนือ ไปเรื่อยๆจะพบเมืองใหญ่ ดังนั้นทั้งคู่จึงออกเดินทางไปทางทิศเหนือ โดยแต่ละคนก็ขนเอาเฉพาะสัมภาระที่จำเป็นและอุปกรณ์เดินป่าล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต เดินทางมาได้เจ็ดวันก็ยังไม่พบคนหรือหมู่บ้านเลย ตลอดระยะทางมีสิงสาราสัตว์ผ่านเข้ามาให้สองหนุ่มได้จับไว้ และนำมาเป็นอาหารอยู่ไม่ขาดประกอบกับทั้งคู่เป็นลูกชาวป่าโดยกำเนิด จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะดำรงชีวิตแบบนี้ในวันหนึ่งตะวันตรงหัวนั่นคือเวลาเที่ยง ชายและชาติเริ่มหิวอีกจึงนำเสบียงที่ยังเหลือมานั่งกินด้วยกันใต้ต้นไม้ เมื่อกินเสร็จกะว่าจะนอนพักเอาแรงพลันทั้งคู่ก็ได้ยินม้าหลายตัวพร้อมเสียงคนหลายคน พวกเขาจึงเข้าไปหลบในพุ่มไม้สักพักก็มีชายฉกรรจ์เกือบสิบคนขี่ม้ามา และหยุดพักไม่ห่างจากพวกเขานักแต่น่าแปลกที่ชายทุกคนต่างพากันปิดหน้า เมื่อชายกับชาติเห็นทีแรกก็ว่าจะเข้าไปทักแต่พอสังเกตว่าทุกคนทำไมต้องปิดหน้าจึงนิ่งเงียบในป่าไม้ เพื่อแอบดูสถานการณ์ต่อไปสักพักชายคนหนึ่งคาดว่าจะเป็นหัวหน้าคณะจึงบอกว่า เอาละทุกคนเรามาถึงที่ปลอดภัยแล้วเปิดหน้าและแบ่งสมบัติกันได้ และแล้วชายฉกรรจ์ก็เปิดหน้าและนำทรัพย์สมบัติมากองรวมกัน หัวหน้าโจรบอกว่าเราจะนำสมบัติส่วนมากฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ แบ่งกันพอได้ใช้แล้วแยกกันหนีอีกหกสิบวันให้พวกเรามาเจอกันที่นี่ เพราะถ้าเราไปกันเป็นกลุ่มจะถูกจับโดยง่ายให้เรื่องเงียบก่อนค่อยมาแบ่งกันเหมือนเดิม ปรากฏว่ากลุ่มนี้คือพวกโจรที่เพิ่งไปปล้นและหนีมาเมื่อตกลงและแบ่งทรัพย์สินไว้ พอได้ใช้ให้ทุกคนเอาส่วนที่เหลือฝังดินไว้เรียบร้อยโจรทุกคนก็พากันขี่ม้าหายไป คนละทิศคนละทางชายกับชาติเห็นดังนั้นจึงปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ดี ชายเป็นคนฉลาดหัวไวจึงบอกกับชาติว่า เราไปขุดเอาสมบัติของพวกโจรแล้วมาแบ่งกันคนละครึ่ง ชาติจึงบอกว่าสมบัติมีเยอะเกินไปเราจะทำอย่างไรจึงจะขนไปหมด ชายจึงบอกว่าเราเอาไปแค่พอขนไปได้ก็พอเพราะถ้าพวกโจรหวนกลับมา พวกมันจะได้เข้าใจผิดกันเองและฆ่ากันเองเพราะไม่แร่ว่าพวกเราเป็นคนเอาไป ชาติก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ทั้งคู่จึงขนสมบัติแล้วฝังดินไว้ตามเดิม และเร่งเดินทางออกมา เพื่อพวกโจรเปลี่ยนใจเมื่อเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วชาติจึงถามชายว่า ต่อไปเราจะเอาอย่างไรดีชายบอกว่าชายจะเข้าไปในเมือง เพราะพวกโจรน่าจะไปปล้นคนในเมือง ดังนั้นในเมืองน่าจะอยู่ไม่ไกลชาติบอกว่า เอายังไงก็เอากันเพราะเรามาด้วยกันถึงขนาดนี้แล้ว เมื่อมาถึงเมืองชายก็เริ่มตั้งต้นทำธุรกิจเปิดร้านขายของขนาดใหญ่เพราะเขาเป็นคนฉลาด ไม่นานชายก็ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐีในเมือง ชายสร้างบ้านหลังเล็กๆเอาสมบัติที่เหลือฝังไว้ในบ้าน เขาปลูกผลไม้เอาไว้ขายพอได้เงินเลี้ยงชีพ ทั้งคู่ต่างก็มีครอบครัวและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆ วันหนึ่งทั้งคู่ได้พบกันชายเห็นชาติแต่งตัวธรรมดาจึงถามว่าชาติเป็นอย่างไรบ้าง ชาติบอกว่าก็ดีใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีอะไรเลิศหรู ชาติบอกว่ายินดีกับชายด้วยนะตอนนี้ชายดูรวยมากแต่เขาดูธรรมดามากๆเพราะชายมีชีวิตที่ดีกินอาหารหรูหรูแพงแพงภรรยาและลูกๆของชาย ก็กินอาหารและใช้ของดีแพงแพงชายยังบอกชาติว่าชาติใช้เงินไม่เป็นไม่รู้จักต่อยอดเงิน สงสัยเงินหมดแล้วใช่ไหมถึงได้ดูแย่ขนาดนี้ ถ้าเจอที่อื่น อย่าทักเขานะอายคนเพราะชายคบแต่ เพื่อนที่เป็นพ่อค้าวานิชและข้าราชการเสร็จแล้วชายก็เดินจากไป ชาติอยู่กินกับภรรยาและลูกๆใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ให้ดูเหมือนไม่ได้ร่ำรวยอะไร แล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันอีกนาน คืนหนึ่งเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วเมืองมีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนมากกว่าสิบคนเข้าปิดล้อมบ้านของชาย ปรากฏว่าชายกลุ่มนั้นคือพวกโจรที่เข้ามาปล้นบ้านของชายเพราะว่าชายเป็นคนที่มีฐานะในเมืองนี้ เพราะพวกโจรได้สังเกตพฤติกรรมดูแล้วว่าชายเป็นคนร่ำรวย จึงได้ส่งสายโจรเข้ามาปะปนในบ้านของชายเพื่อดูทางหนีทีไล่เอาไว้ พวกโจรกวาดทรัพย์สินของชายไปจนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ ที่ร้ายกว่านั้นคือพวกโจรได้จุดไฟเผาบ้านของชายเพื่อป้องกันไม่ให้ใคร ติดตามตัวพวกมันพวกชาวบ้านจึงมัวแต่ช่วยกันดับไฟแต่สายเกินไปเพราะไฟ ได้เผาผลาญบ้านและทรัพย์สมบัติของชายไปจนหมดสิ้น เช้าวันต่อมาชายแทบจะเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวภรรยาและลูกๆต่างพากันร้องไห้ ชายไม่รู้จะทำอย่างไรจึงไปขอยืมเงินกับเพื่อนพ่อค้าข้าราชการที่เคยคบกันมา แต่ก็ไม่มีใครให้ยืมเพราะต่างบอกว่ายืมแล้วคงไม่ได้คืนเพราะไม่มีหลักประกัน อะไรเลยชายจึงนึกถึงเพื่อนเก่าอย่างชาติเขาได้พาภรรยาและลูก มาขออาศัยบ้านชาติอยู่และขอทำงานที่สวนผลไม้ของชาติพอได้มีกินไปวันๆวันหนึ่งชายกับชาติได้นั่งคุยกันสองคนชาติจึงบอกกับชายว่า ตนจะเอาสมบัติที่ตัวเองเก็บไว้ ให้กับชายไปลงทุนแต่ขอร้องว่าให้ชายทำธุรกิจเล็กๆเพราะถ้าพวกโจรยังไม่ถูกจับได้ สักวันมันจะกลับมาปล้นอีก ชายเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ซึ้งใจเพื่อนมากเพราะเขาคิดมาตลอดว่า ชาติใช้เงินจนหมดไปเพราะชาติไม่ได้ทำมาค้าขายเป็นล่ำเป็นสันทำแค่เพียงได้กิน และได้ขายเล็กน้อยด้วยความฉลาดประกอบกับประสบการณ์เวลาไม่นานชายก็เริ่ม มีทรัพย์สินสิ่งแรกคือเขานำเงินพร้อมดอกเบี้ยมาคืนชาติและสร้างบ้านหลังเล็กๆใกล้กับชาติ หลังจากนั้นทั้งสองครอบครัวก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และใช้ชีวิตอย่างผาสุกเรื่อยมา